และปิงปองผมจับแม่นนะ ครั้งที่แล้วว่า ศูนย์สี่หก ด้วยนะแฟนเพจขอให้ส้มฉุนนะครับดลจิตดลใจนะครับ ให้เลขเซียมซีนี้นะครับ ออกสามตัวตรงๆสองตรงๆด้วยเถิด
ให้โชคไม่หยุด เข้ามาสามงวดติด กับไอ้ส้มฉุน เด็กวัดทรงเสวย อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท เรียกได้ว่า ให้โชคกับทางรายการล่า เลขเด็ด มาสามงวดติดๆในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับเลขปลายประทัด ห้าแปด กับ หนึ่งเก้า ในวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเซียมซี สองสี่ และเลขธูป ศูนย์เก้า ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับเลขธูป ศูนย์หก ตรงๆ ทำให้แฟนเพจรายการ ล่าเลขเด็ด ได้โชคกันมากมาย จากตำนานผู้เฒ่าผู้แก่ เล่าสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนว่า หลวงปู่คอยอดีตเจ้าอาวาสวัดทรงเสวย มีศิษย์วัดชื่อว่า เจ้าส้มฉุน เป็นเด็กกำพร้า หลวงปู่คอยจึงรับมาเลี้ยงไว้ หลวงปู่คอยท่านรักและเอ็นดูมาก ด้วยความซุกซนของเด็กวัยนั้น จึงแอบไปเล่นน้ำกับเด็กวัดคนอื่นๆและได้เกิดอุบัติเหตุระหว่างการเล่นน้ำจนจมน้ำตาย ไอ้ส้มฉุน ถึงแม้จะจมน้ำตายไปเป็นร้อยปีแล้ว แต่ดวงวิญญาณยังมาปรากฏให้พระเณรได้เห็นอยู่เป็นประจำ และมีผู้คนมากราบไหว้ขอเลขเด็ดไปเสี่ยงโชค ซึ่งแต่ละคนที่มาก็จะนำของโปรดของไอ้ส้มฉุน อย่างน้ำแดง ขนมไทย ของเล่นเด็ก เสื้อผ้าสีแดง และหนังสติ๊ก ของเล่นชิ้นโปรดของไอ้ส้มฉุนมาถวาย จากงวดที่แล้วทำเอาแฟนๆรายการ ล่าเลขเด็ด ได้โชคศูนย์หกกันตรงๆ ทำให้อาจารย์วชิรศักดิ์และทีมงาน ต้องเดินทางมากราบไหว้ขอพรเสี่ยงโชคกับไอ้ส้มฉุนกันอีกครั้ง ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มาดูกันว่า ไอ้ส้มฉุนจะให้เลขอะไรกับทางรายการ จะเป็นสามตัวตรง หรือสองตัวตรงอีกหรือไม่ มารับชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับนะตอนนี้นะครับแฟนเพจนะเรามาอยู่ที่วัดทรงเสวยนะครับนะไอ้ส้มฉุนนะครับ เราขอเลขมากันทั้งหมดสามงวดติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแก้บนนะครับนะเออเขาเรียกว่าไข่เก้าสิบเก้าฟองนะครับแล้วก็มีประทัด สามหมื่น นัดเนาะงวดแรกนะครับให้ถูกห้าแปดนะครับเลขปลายประทัดนะครับงวดที่สอง สองสี่นะครับแล้วก็งวดที่แล้วนะครับก็คือศูนย์หกนะครับตรงกับเลขธูปเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับแฟนเพจนะครับเดี๋ยวเราจะมาขอเลขไอ้ส้มฉุนนะครับนะเป็นงวดที่สี่นะครับนะแฟนเพจนะครับขอคนละหนึ่งแชร์สองแชร์สามแชร์นะครับนะเอาจริงๆนะจะว่าไปนะผมมาสามรอบเนี่ยผมพูดสองรอบแต่งวดที่แล้วผมไม่พูดนู่นครับเห็นไหมหนึ่ง สอง ศูนย์ สามตัวตรงเลยนะหนึ่งร้อยยี่สิบปีไอ้ส้มฉุนนะอย่างที่เห็นนะครับแฟนเพจนะครับเดี๋ยววันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับแฟนเพจเราบนยังไงนะครับเราบนยังไงเราขอยังไงนะครับเราให้อย่างนั้นนะครับนี่ไข่เก้าสิบเก้าฟองนะครับแล้วก็ปลายประทัดนะครับ สามหมื่น นัดนะครับนะ สามหมื่น นัดแฟนเพจครับเดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานนะครับพร้อมกันนะครับแก้บนไอ้ส้มฉุนพร้อมกันนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุอิติอิติส้มฉุนจะราภาราภาพระวันตุเมนะครับไอ้ส้มฉุนผู้ศักดิ์สิทธิ์ไอ้ส้มฉุนผู้มีฤทธิ์วันนี้ข้าพเจ้านะครับอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้นะครับและแฟนเพจของอาจารย์นะครับนะได้มาทำการแก้บนนะครับไข่เก้าสิบเก้าฟองนะครับแล้วก็มีประทัดนะครับนะ สามหมื่น นัดนะครับที่งวดที่แล้วเนี่ยไอ้ส้มฉุนนะครับให้ข้าพเจ้านะครับและสมาชิกนะครับนะถูกนะครับศูนย์หกตรงๆเลยนะครับนะนะครับแล้วสิ่งสำคัญนะครับนะบางคนเนี่ยถูกสามตัวตรงนะครับเป็นเลขนะครับหนึ่งร้อย ยี่สิบ ปีไอ้ส้มฉุนนะครับสิบวันทรงเสวย เดี๋ยวผมจะจุดธูปสิบหก ดอกก่อนนะครับแฟนเพจนะครับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ครูบาอาจารย์เนาะนะครับนะที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับเปิดบุญเบิกโชคเบิกลาภนะครับให้ไอ้ส้มฉุนเนี่ยนะครับนะดลบันดาลให้ไอ้ส้มฉุนเนี่ยให้เข้านะครับสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆนะครับอ่ะผมจะจุดธูปสิบหก ดอกก่อนนะครับแฟนเพจแฟนเพจครับตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเจ้าที่เจ้าทางที่บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับนะเจ้าป่าเจ้าเขานะครับผีสางเทวดานะครับนะที่เอ่ยนามก็ดีไม่เอ่ยนามก็ดีวันนี้ข้าพเจ้าอาจารย์วชิรศักดิ์เลขบทนี้นะครับไม่ได้มาทำการลบหลู่แต่อย่างใดนะครับนะจะมาทำการนะครับนะขอโชคขอลาภนะครับไอ้ส้มฉุนนะครับสิบวัดทรงเสวยนะครับจงดลบันดาลนะครับนะให้ไอ้ส้มฉุนนะครับสิบวัดทรงเสวยดลบันดาลให้ให้หวยนะครับถูกสองตัวตรงๆสามตัวตรงๆด้วยนะครับนะต่อไปผมจะจุดธูปนะครับแฟนเพจนะครับก็คือสามดอกครับอ่ะแฟนเพจนะครับตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุอิติอิติไอ้ส้มฉุนจะราภาราภาพนตุเมนะครับไอ้ส้มฉุนผู้ศักดิ์สิทธิ์ไอ้ส้มฉุนผู้มีฤทธิ์วันนี้ข้าพเจ้าอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้นะครับได้มาทำการขอโชคขอลาภของหวยรัฐบาลไทยงวดงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนะงวดที่แล้วนะครับนะไอ้ส้มฉุนนะครับให้มานะครับแต่ข้าพเจ้านะครับไม่ได้พูดนะครับนะก็งวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกนะครับนะจะพูดทุกตัวเลยนะครับเข้าสามตัวตรงๆสองตรงๆนะครับไอ้ส้มฉุนเห็นเลขอะไรนะครับที่กองฉลากเนี่ยนะครับหรือดลจิตดลใจให้ออกมาเลยนะครับสองตัวตรงๆสามตัวตรงๆนะครับนะสาธุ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 อ่ะเดี๋ยวเราดูเลข เซียมซี ก่อนนะครับแฟนเพจเนาะงวดก่อนเนาะ เซียมซี เข้าอะไรนะสองสี่เหรออ่ะเดี๋ยวผมขอเสี่ยง เซียมซี เนาะสองดอกนะครับนะไอ้ส้มฉุนผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับไอ้ส้มฉุนผู้มีฤทธิ์นะข้าพเจ้านะครับอาจารย์วชิรศักดิ์เลขบทนี้นะครับจะมาทำการเสี่ยง เซียมซี นะครับของหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าขอให้ส้มฉุนนะครับดลจิตดลใจนะครับให้เลข เซียมซี นี้นะครับออกสามตัวตรงๆสองตรงๆด้วยเทิน เอาต่ำกว่านี้นิดนึงนะครับ เอาฉีดอตัวแรกครับแฟนเพจสองห้าครับสองห้าแปด สองห้าแปดเลยนะแฟนเพจนะครับก็จะเป็นสองแปดห้าแปดเลข เซียมซี นะสองแปดห้าแปดมีอะไรอีกไหมก็มีแค่นี้แหละสองแปดกับห้าแปดนะครับเลข เซียมซี ครับก็คือสองห้าแปดครับนะครับอ่ะใครแคปแล้วกดไลค์รัวๆขึ้นมาเลยนะครับต่อไปนะครับผมจะทำการนะครับจุดธูปเสี่ยงทายครับนะครับไอ้ส้มฉุนผู้ศักดิ์สิทธิ์ไอ้ส้มฉุนผู้มีฤทธิ์นะครับข้าพเจ้านะครับอาจารย์วศักดิ์เลขปุดนี่นะครับจะมาทำการหยิบเลขธูปเสี่ยงทายงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับขอให้ส้มฉุนนะครับนะดลจิตดลใจนะครับให้ออกมาสองตัวตรงๆสามตัวตรงๆด้วยเทินนะงวดที่แล้วมาศูนย์หกงวดนี้เอาให้โดนเอาให้ดังไปเลยนะนะอ่ะจัดจัดจับมาเลยทีเดียวสองดอกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แชร์หนึ่งแชร์ขอให้ปลดหนี้หนึ่งล้านครับ แชร์สองแชร์ขอให้ปลดหนี้สองล้าน แชร์สามแชร์ขอให้ปลดหนี้สามล้านบาทนะครับ มาอีกแล้วจ้าหกตัวแรกมาเลยจ้ะ หกสี่มาเลยจ้านะครับ มาแล้วครับหกสี่เลยนะครับแฟนเพจนะ จดทูบสองไปเลยเขาจะได้ไม่ต้องรอแอดมิน เออผิดงวดหรือเปล่าเนี่ยหกสี่สองเลยอะสามตัวตรงเลยนะนะ เก้าสี่สองก็ได้นะคะเออ ศูนย์หรือเก้าครับ โอ้หนึ่งแปดหรือหนึ่งเก้าเอ่ย หนึ่งเก้ามาแล้วนะครับแฟนเพจหนึ่งเก้าโอ้ข้างล่างจะเป็นศูนย์หรือเปล่าจะเป็นหนึ่งจะเป็นศูนย์หรือเปล่าเอ่ยหนึ่งเก้ามาแล้วนะครับ มาแล้วครับแฟนเพจศูนย์ป่ะเนาะศูนย์ไหมเออนี่มันผิดงวดเลยเนี่ยมันออกงวดที่แล้วทั้งนั้นเลยเนี่ยสองงวดติดเลยเนี่ยเอาจริงๆเห็นไหมมันศูนย์เนี่ยศูนย์เก้าเนี่ยศูนย์เก้าหกออกลาวเลยแล้วก็ออกหนึ่งศูนย์มันจะออกศูนย์นี่ก่อเอาจริงๆนะแฟนเพจถ้าเลขทูบเนี่ยผมชอบหนึ่งศูนย์หกศูนย์เดี๋ยวเรามาดูเลขปิงปองกันก่อนกันครับแฟนเพจนะถ้าในเลขทูบเนี่ยผมชอบผมชอบหกหนึ่งกับหนึ่งเก้าแค่นั้นแหละ ผมชอบหกหนึ่งกับหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์อ่ะสองกับเจ็ดตัวเดียวกันก็ได้อ่ะเจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับเนี่ยเจ็ดศูนย์ก็ได้นะแฟนเพจนะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งก็ได้นะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งก็ได้นะครับนะสวยเหมือนกันนะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะอ่ะไอ้ส้มฉุนนะครับนะผู้ศักดิ์สิทธิ์ไอ้ส้มฉุนผู้มีฤทธิ์นะครับข้าพเจ้านะครับ จะจับเลขปิงปองนะครับขอดลจิตดลใจนะครับนะให้ออกมาสองตัวตรงๆสามตัวตรงๆได้เทิน แปดครับ ตัวแรกแปดครับแฟนเพจเลขปิงปองผมจับแม่นนะครั้งที่แล้วว่าศูนย์สี่หกด้วยนะแฟนเพจนะครับเลขตัวแรกคือแปดครับใครแคปแล้วกดไลค์รัวๆขึ้นมาหน่อยอ่ะตัวที่สองจ้า แปดสี่ครับแฟนเพจ นะครับแปดสี่ครับ นี่แปดสี่ครับ อ่ามาสามตัวตรงๆเลยนะ แปดสี่เจ็ดครับ อ่ะแฟนเพจนะครับแปดสี่เจ็ด นะครับ แปดสี่เจ็ดครับอันนี้คือเลขปิงปองนะครับใครแคปแล้วกดไลค์รัวๆขึ้นมาหน่อยครับนะครับ อาจจะเป็นนี่ก็ได้นะหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์หรืออะไรก็ได้นะครับนะใครแคปแล้วกดไลค์รัวๆขึ้นมาเลยนะครับกดไลค์รัวๆขึ้นมาเลยนะครับแคปเลขปลายประทัดครับเลขปลายประทัดอันแรกนะครับอันนี้มันมีสี่เจ็ด สี่เจ็ดกับเจ็ดห้าครับนะครับอันนี้เลขปลายประทัดอันแรกนะครับสี่เจ็ดกับเจ็ดห้านะครับก็เอาจริงๆสี่เจ็ดแปดก็ตรงกับเลขอะไรนะเลขปิงปองเมื่อกี้นี้เลยนะครับอันนี้อันแรกครับถ้าผมชอบผมก็ชอบสี่เจ็ดกับเจ็ดห้าครับแค่นั้นนะต่อไปอันที่สองครับมีเจ็ด เจ็ด สาม หก นะครับในใบนี้นะครับผมก็ชอบ เจ็ด หนึ่ง กับ หก หนึ่ง ครับในใบนี้ผมชอบ เจ็ด หนึ่ง กับ หก หนึ่ง ครับต่อไปครับแฟนเพจนะครับในใบนี้ครับ เจ็ด ห้า เหมือนเดิมเลยนะครับในใบนี้ผมชอบ แปด สอง แล้วกันนะครับในใบนี้ผมชอบ แปด สอง ครับ แปด สอง แปด สาม นะครับซื้อได้ครับ แปด สอง แปด สาม ครับ อ่ะทุกคนครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ อี พี ที่สี่แล้วนะครับไอ้ส้มฉุนนะครับให้โชคมาแล้วนะครับสามงวดติดนะครับนะงวดนี้นะครับจะให้ถูกสามตัวตรงๆอีกหรือไม่หรือว่าสองตัวตรงๆอีกหรือไม่นะครับนะอาจารย์จะสรุปเลขนะครับใต้คลิปตรงนี้เลยนะครับอย่าลืมนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับนะวันนี้เวลาเป็นสมควรแล้วนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีไม่มีหนี้ครับคุณมากครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทรวยเจ็ดแปดเก้าจำกัดผลิตและจัดจำหน่ายวัตถุมงคลต่างๆสนใจติดต่อได้ที่เพจบริษัทรวยเจ็ดแปดเก้าจำกัด ไลน์ แอด แอดรวยเจ็ดแปดเก้าแปดหรือโทร ศูนย์ แปด แปด หก สาม หก ห้า สี่ หก สาม